ช่องทางชมสด วอลเลย์บอลหญิงไทย U สิบเก้า ปะทะ ญี่ปุ่น รอบ แปด ทีมสุดท้าย ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม วันที่ เก้า กรกฎาคม หกหก ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิง อายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองออซิเยก ประเทศโครเอเชีย รอบ แปด ทีมสุดท้ายทีมชาติไทยมีคิวพบกับญี่ปุ่นวันนี้ เก้า สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทย U สิบเก้า เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับ สี่ กลุ่ม ซี ก่อนจะพลิกล็อกชนะจีน ที่เข้ามาพร้อมสถิติไร้พ่าย สามถึงสอง เซตขณะที่ญี่ปุ่นเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ดี ก่อนจะเอาชนะเปอร์โตริโกไปแบบสบายสบาย สามถึงศูนย์ เซต ตีตั๋วเข้ารอบ แปด ทีมได้สำเร็จ